เป็นสองสิ่งที่ขาดไม่ได้พวกพิกัดของของมีของไม่ได้เยอะขนาดนั้นอย่างนี้ดูดีมากเลยนะแต่ประเด็นคือดูออกว่าใช้โหดจริงเพราะ ไส้กรอกโลกดับ <laughs> โลกยี่ห้อของเสื้อหนาวสวัสดีค่ะเคงนะคะวู้กลับมากับอีกคลิปหนึงแล้วนะคะคลิปนี้มันเป็นแบบการ annual posting มากๆครีมทำมาเกือบทุกปีเลยใน YouTube นะคะซึ่งเป็นคลิป what's in my bag นะคะ ก็ถ้าเกิดมีใครที่เคยติดตามครีมตั้งแต่แรกหรือเคยแบบย้อนกลับไปดูคลิปใช่ไหมคลิปแรกของครีมเลยอะมันจะเป็นคลิป what's in my bag เว้ยแล้วแบบ อยากกลับไปดูเลย <laughs> ก็เป็นคลิปที่น่าอายมากที่ครีมกลับมาทำก็คือเพราะว่าแบบครีมเป็นคน enjoy พวกคลิปอย่างนี้อยู่แล้วไงคือแบบชอบเผือกหรือเปล่าก็ชอบดูแบบคนนึงเขาแพ็คอะไรในกระเป๋าอะไรประมาณนี้แบบครีมคิดว่ามันน่ารักดีครีมก็เลยทำมาแบ่งปันด้วยนะคะเผื่อทุกคนก็ enjoy คลิปแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะวันนี้ครีมจะมาเปิด What's in my school bag ของ senior in high school นะคะครีมอยู่ม.6 แล้วก็คือกำลังจะจบ high school แล้วครีมก็จะมาเปิดกระเป๋าให้ทุกคนดูนะคะอย่างแรกที่ไม่ได้เกี่ยวกับกระเป๋าก่อนเลยนะก็จะมี2อย่างอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้นะคะก็จะเป็นโทรศัพท์และกระเป๋าตังค์นะคะหลายคนถามเกี่ยวกับเคสมาเคสของครีมอะครีมได้มาเป็นของขวัญนะคะเพราะว่าแบบเพื่อนซื้อให้แต่ว่ามันจะเป็นเคสของ Wildflowers นะคะเป็นแบรนด์อเมริกาที่มีช่วงนึงแบบดังมากๆเลยก็แบรนด์ Wildflowers นะคะครีมไม่แน่ใจว่า pattern นี้มันเรียกว่าอะไรแต่ถ้าเกิดเข้าไปดูในเว็บก็หาได้แต่มันเป็นเคสที่ครีมชอบมากๆเลยนะคือแบบสวยเลยแหละอันนี้มันดีตรงที่เคสตรงขอบอะเวลาหล่นอะมันจะไม่ทำให้จอแตกเพราะว่าเคสมันค่อนข้างจะสูงเลยนอกจากตัวโทรศัพท์นะคะครีมก็มีกระเป๋าตังค์อันนี้จะเป็นกระเป๋าตังค์ที่คุณแม่ซื้อให้นะคะครีมชอบตรงที่มันมี storage ค่อนข้างจะเยอะนะคะก็คือเก็บการ์ดได้เยอะแล้วก็เก็บแบงค์ได้ด้วยแล้วก็เก็บทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยใช้กระเป๋าแต่อย่างนี้ดูดีมากเลยนะแต่ประเด็นคือ ไม่มีตังค์เลยค่ะอันนี้เป็นสองสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะไปโรงเรียนทุกวันก็จะใส่ในกระเป๋าของเรานะคะในแบบกระเป๋ากระโปรงต่อไปก็จะเป็นตัวกระเป๋าคอมนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวนี้ ทาดาดูออกว่าใช้โหดจริงเพราะ ซิปหักหมดแล้ว <laughs> นะคะแต่ก็ยังใช้อยู่เพราะว่าตอนที่ครีมจะเข้ามหาลัยครีมกะว่าจะซื้อคอมใหม่เพราะฉะนั้นครีมก็เลยยังไม่เห็นความจำเป็นที่ต้องซื้อเคสใหม่ในเมื่อเราจะซื้อคอมใหม่อยู่แล้วเนาะตัวคอมก็จะเป็นตัวรุ่นนี้ very good แล้วข้างในครีมก็จะเอาแฟ้มใสใส่ไว้ด้วยต่อไปเราจะเข้าตัวเนื้อของคลิปนี้แล้วนะคะ กระเป๋า จริงๆถ้าเกิดเปรียบเทียบกับคลิป What's in my bag ของหลายๆคนที่ครีมเห็นอะครีมรู้สึกว่าครีมเป็นคนมีของไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะสำหรับตัวกระเป๋าเองนะคะปกติครีมจะใช้เป็นพวกกระเป๋าที่แบบค่อนข้างจะมินิมอลแล้วก็เป็นแบบ ถุงผ้าอย่างนี้เลยซึ่งจะแบบไม่มีลายอะไรเลยครีมรู้สึกว่าอันนี้มันใช้ง่ายที่สุดแล้วก็แบบใส่กับอะไรก็ได้สมมติจะเอาไปโรงเรียนก็ได้หรือว่าเอาออกไปเที่ยวอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรครีมชอบด้วยแหละที่มันเป็นแบบ clean look อะไรประมาณนี้เมื่อก่อนครีมจะใช้ของมูจิใบหนึ่งนะคะแต่ว่าแบบเราหยิบมาให้ดู หน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งมันดีมากๆเลยนะ แต่ครีมรู้สึกว่ากระเป๋ามันเล็กเกินไป ตอนแรกบอกว่าใส่ของไม่เยอะ <laughs> ครีมชอบที่มันมีช่องสองอันข้างหน้าเนาะ แต่ว่าแบบตัวข้างในเองอะช่องมันไม่พอ อันนี้ครีมสั่งมาจาก Shopee นะคะ ซึ่งก่อนที่ครีมจะซื้ออะครีมก็แบบค่อนข้างจะแบบทำ research ก่อนดูก่อนว่าแบบเอ้ยจะชอบไหมชอบไซส์อะไร แล้วครีมซื้อมาจากแบรนด์นี้เนาะ มันเขียนว่า Ease ตรงนี้ กระเป๋าใบนี้ตอบโจทย์มาก ชอบมากตรงที่มันมีแบบหูหลายอันมีหูตรงนี้ มีหูตรงนี้แล้วก็มีที่ต่อให้ด้วย นี่ต่อสายตรงนี้ได้ด้วย ซึ่งมันก็ได้แบบหลายแบบเลย คือถือแบบยาวแบบสั้นหรือแบบปานกลางก็ได้ ราคาก็ไม่แรงเลยค่อนข้างจะเหมาะสมกับคุณภาพแบบนี้สำหรับตัวกระเป๋าเองก่อนอื่นเลยครีมก็จะมีเป็นพวงกุญแจนะคะ ซึ่งแล้วก็จะมีเป็นน้องไส้กรอกโคก้านะคะ อันนี้เพื่อนครีมซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดแล้วครีมก็มาติดแล้วคือแบบชอบมาก น่ารักมาก ครีมชอบอะไรโง่ๆแบบนี้ อันนี้ก็ได้มาจากแองจี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ได้มาจากแองจี้เหมือนกัน ก็คือติดคู่กันแล้วแบบน่ารักสุดๆ ชอบมาก นอกจากนั้นการ explore เข้ามาในนี้ก็จะน่ากลัวนิดนึงนะคะ ตรงที่ห้อยไว้อยู่ครีมจะมีห้อย AirPods เอาไว้นะคะ อันนี้ก็ซื้อเป็นแบบ key ring ที่เอาไว้ติด มันก็ติดอยู่อย่างนี้ จะได้แบบไม่หายลงไปในถ้ำข้างใน AirPods ครีมจะใช้เป็นเคสใสเลยนะคะ แต่ว่าหัวอันเนี้ยครีมทำหายไปที่อเมริกา ด้านหนึ่งก็จะเป็นคลิปหนีบผมนะคะ มันก็จะเป็นแบบ hair clip อย่างนี้เลย อันนี้ก็ใช้มานานมาก ใช้มาตั้งแต่เกรด 9 ใช้ตั้งแต่ freshman year เลยนะคะ อยู่ด้วยกันมานาน ผ่านอะไรมาเยอะ สำหรับตัวอุปกรณ์และของที่อยู่ข้างในกระเป๋าเองนะคะ เรามาเริ่มด้วยช่องหน้าก่อนดีกว่า ข้อเสียของกระเป๋าใบนี้นิดนึงก็คือเรารู้สึกว่าช่องแบบ จิบจิบมันจะน้อยไปนิดนึง คือครีมชอบให้มันมีช่องเยอะๆ จะได้ใส่พวกแบบของเล็กๆ น้อยๆแล้วจะได้หาเจอง่ายๆไง แต่อันเนี้ยมันจะมีแค่ช่องเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ก่อนอื่นเลยช่องเล็ก โอ้โห โอ้โห <laughs> brief ดูแบบเร็วๆนะ ยาดมโป๊ยเซียน self explanatory รู้อยู่แล้วว่ามีกันทำไมนะคะ หมากฝรั่ง ซึ่งอันเนี้ยจริงๆมันเป็น mint แต่ครีมเอาหมากฝรั่งมาใส่แทน ชอบกล่อง มีลิปของ Bobbi Brown อันนี้เป็นสี cranberry มีลิปของ Dior จะประมาณนี้นะคะ นอกจากนั้นคือมีกระเป๋าจิ๋วนี้ ซึ่งตอนนั้นซื้อมาเพราะชอบมากเพราะมันมีแมว ในนี้มีลิปอีก <laughs> เป็นลิป tint Dior นะคะ ปรากฏมี 3 ตัว นอกจากนั้นในนี้ก็จะมีเป็นหนังยางมัดผม obviously หูฟังก็คือ AirPods ด้วยหูฟังด้วยนะคะ เพราะบางทีแบบต้องทำสอบหรืออะไรแบบนี้มันก็ต้องใช้หูฟัง มีสติกเกอร์คุโรมิด้วย มาจากไหนไม่รู้ โอเค นี่ก็จะเป็นในช่องหน้าทั้งหมดนะคะ ต่อไปเราจะมาดูข้างในนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเลยก็จะมีเป็นแว่นนะคะ ปกติเราจะถือแว่นแค่อันเดียว แต่เราก็มีสลับไปสลับมาบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแว่นกรองแสงของครีมนะคะ แล้วครีมก็จะมีเป็นแว่นสายตาด้วย ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ปกติก็จะถือเป็นตัวแว่นสายตา อันนี้จะเป็นแว่นสายตาของ Seven Days Optic นะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นกรอบพลาสติกแบบนี้ ที่เป็นกรองแสงจะเป็นกรอบอีกแบบเนาะ แต่อันนี้เราเอาเป็นพลาสติก ก็หน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปครีมก็จะมีเป็นกล่องดินสอของครีมนะคะ อันนี้เป็นกล่องดินสอจากมูจิ ซึ่งครีมชอบมากๆนะคะ ใช้มานานใช้ประมาณแบบนี้มานานเมื่อก่อนใช้อันที่ใหญ่กว่านี้ แต่ครีมรู้สึกว่าแบบใหญ่แล้วมันเกะกะกระเป๋า เครื่องเขียนในนี้ก็มูจิหมดเลย ยาดมอีกนะคะ ต่อไปจะเป็นเครื่องคิดเลขของเรานะคะ เครื่องคิดเลขรุ่นนี้เป็นอันนี้เนาะ ไม่ได้มีอะไรมาก <laughs> มีสติกเกอร์นิดนึง พวกนี้ก็เป็นสติกเกอร์ที่ครูแจกในห้องนะคะ ในเมื่อคอมครีมเก่าครีมก็ต้องแพ็คตัวสายชาร์จไปทุกที่ด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างที่ครีมมีก็จะเป็นกระเป๋าใบนี้นะคะ มันก็จะมีอุปกรณ์ นานา เช่นแบบพลาสเตอร์ แล้วก็โฟมล้างหน้าเผื่อเวลาแบบ เรียนพละหรือเป็นวันที่ร้อนๆอะไรประมาณนี้ คนก็น่าจะมีประมาณนี้บ้างเนาะ พวกแบบ emergency supplies ต่อไปนะคะครีมก็จะมีเป็นหูฟัง ทุกวันนะคะครีมก็ถือไปทั้งกล่องอย่างนี้เลย เพราะว่าครีมไม่ไว้ใจตัวเองถ้าเกิดครีมถือไปแต่หูฟังครีมก็ใส่ไปอย่างนี้ทุกวันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวโซนี่ที่หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นใน vlog ครีมนะคะ ที่ไปซื้อด้วยกันที่มันจะเป็นรุ่นแบบ WH4 มั้งเราชอบมาก ซื้อมาแล้วชีวิตเปลี่ยน คุณแม่ซื้อให้นะคะ เป็นของขวัญแบบเรียนจบเฮ้ยหลายอย่างนะคุณแม่ซื้อให้ที่อยู่ตรงนี้ ฟังมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเทาที่ครีมซื้อมา ซึ่งแบบลนมากตอนหาต้องการสีเทามาก รีวิวคร่าวๆก็คือ noise cancelling ดี lightweight แล้วแบบแบตเตอรี่ทนมาก อันนี้เขาก็จะมีพวกสายให้ด้วยนะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบแจ็คของ Airplane แล้วก็สายชาร์จกับสายแบบหูฟัง noise cancel ดีแล้วก็ใส่สบายนะคะ ปิดปุ๊บคือโลกดับ <laughs> โลกดับในทางที่ดีมากๆเลยนะคะ มันช่วยทำให้เราแบบตั้งใจเรียนได้โฟกัสได้ในสถานการณ์ที่แบบเสียงดัง หรือว่าอยู่ในห้องสมุดเวลาที่มีคนเยอะๆเนาะ นี่ iPad ของเรา อีกอย่างหนึ่งที่ถ้าเกิดเราไม่มีแล้วว่าเราจะผ่านชีวิต high school ของเราไม่ได้ รู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่ตอนนั้นอะเราให้คุณพ่อเราซื้อให้ตอนอยู่เกรด 9 เพราะว่าทุกคนมี iPad หมดเลยและทุกคนใช้ iPad เขียนหมดเลยแทบจะไม่มีใครใช้โน้ตบุ๊กเดี๋ยวนี้นะแบบสมุดโน้ต แกโอ้โหเราผ่านกันมาเยอะมากทุกคน ใช้ iPad กับ Apple Pencil เราก็จะใช้แอป Good Notes Procreate ก็ใช้แบบทำหน้าปกคลิปที่ทุกคนได้ดูกันนะคะ แล้วก็ตัว Good Notes ก็ใช้จดโน้ตเคสอันนี้เราสั่งมาจาก IG นะคะ จะหน้าตาประมาณนี้จำไม่ได้เหมือนกันว่าร้านไหน แต่ว่ามัน search ก็น่าจะเจอแหละ ซื้อเป็นแบบสีเทาอะไรประมาณนี้มินิมอลครีมชอบ เคสที่ครีมซื้อมันจะเอา Apple Pencil ใส่ไว้ด้วยได้นะคะ แล้วก็เอามาตั้งตรงนี้ได้ด้วยดีมาก ข้อเสียคือครีมเขียนมือซ้าย แล้วมันอยู่ด้านนี้ไง มันก็เลยแบบไม่ได้ใช้ เราจะแอบโชว์โน้ตนิดนึงให้ทุกคนดู แต่ต้องกลับไปดูอันเก่าๆ เพราะโน้ตเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสวย โน้ตเมื่อก่อนสวยกว่า นี่ อีกอย่างหนึ่งที่ปกติเราจะแพ็คด้วยที่มันไม่ได้อยู่กับเราตอนนี้นะคะ ก็คือกระติกน้ำปกติครีมก็จะพกกระติกน้ำไปด้วย เพราะว่าที่โรงเรียนมันจะมี water fountain ที่เติมน้ำได้ ไม่ได้อยู่ในกระเป๋า เพราะว่าเอาไปล้างนะคะ เราจะแถมโบนัสให้ทุกคนนิดนึง เพราะว่ามันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราแบบพกไปโรงเรียนตลอดขาดไม่ได้ ซึ่งคือเสื้อหนาวนะคะ ถ้าเกิดใครรู้จักครีมที่โรงเรียนคือเราจะมีเสื้อหนาวตลอดทุกวันไม่ก็ผ้าห่มนะคะ เพราะว่าแบบปกติห้องเรียนมันหนาวแล้วบางทีเราเดาไม่ถูกด้วยร้อนๆเราก็ยังใส่เสื้อหนาวอยู่เพราะมันใส่แล้วมันสบาย อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตที่สุดแล้วที่ทุกคนถามมาตั้งแต่ครีมเริ่มทำ YouTube ทุกคนชอบถามถึงยี่ห้อของเสื้อหนาวตัวนี้นะคะครีมมีเสื้อหนาวตัวนี้2สีนะคะ จะมีสีนี้ซึ่งเป็นสีออกแบบน้ำตาลน้ำตาลกับสีเทาอีกตัวนึงครีมใส่บ่อยมากครีมขอแอบเตือนก่อนว่ามันจะเป็นเสื้อหนาวที่แบบหนานิดนึงคือแนะนำให้ใส่ช่วงหน้าหนาวเพราะมันหนาเลยแหละทั้งหนาทั้งหนัก แต่มันจะเป็นเสื้อของ Brandy Melville นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย ชื่อ Brandy Melville คือตอนแรกที่ครีมไม่ได้แนะนำอ่ะเพราะครีมรู้สึกว่ามันราคาสูงนิดนึงไงคือค่อนข้างจะแพงเลยแหละเสื้อหนาวแบรนด์เนี้ยแล้วแบบเสื้อผ้าแบรนด์นี้ด้วยนะ ที่ครีมไปซื้อที่อเมริกามาครีมก็รู้สึกว่าพวกแบรนด์อื่นๆ อย่างเช่นแบบ Uniqlo หรือว่า แบรนด์ใน IG อ่ะมันก็มีเสื้อหนาวแบบมินิมอลใหม่ๆ เหมือนกันที่ทุกคนไปหากันได้นะคะ ซึ่งมันอาจจะดีกว่าแบรนด์นี้ด้วย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้มาแบบ enjoy หรือว่าอย่างน้อยก็มีความสนุกนิดนึงกับการที่ได้ดูครีมเปิดกระเป๋านะคะ อย่างที่บอกไปคลิปพวกนี้สำหรับครีมก็มีความแบบ entertain ครีมก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันให้ทุกคนดูด้วย บางคนก็อยากจะรู้พวกพิกัดของของที่ครีมซื้อมาอะไรแบบนี้ คลิปนี้ก็เปิดหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็ subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยว่าอยากเห็นคลิปอะไรอีก เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ อยากทำคลิปที่ทุกๆคนอยากดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย outro ไม่เคยปกติ โอเค บ๊ายบาย